BMW พัฒนาแอโร่ไร้ปีก ไม่ง้อ Winglet ก็สร้างแรงกดได้ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา พวกเราได้เห็นเหล่ารถแข่งต้นแบบที่ร่วมต่อสู้ในรายการ MotoGP นำชุดปีกสร้างแรงกดมาใช้เสริมความได้เปรียบในการแข่งขัน ซึ่งเทคโนโลยีเหล่านี้ก็ถูกส่งต่อมาสู่รถ production และรถเหล่านี้ก็นำเทคโนโลยีที่ว่าส่งต่อไปสู่เวทีแข่งรถตลาดอย่าง World Superbike แต่หลายคนก็น่าจะเห็นตรงกันว่าในบางครั้งชุดปีกสร้างแรงกดอากาศและกดเวลาต่อรอบ ก็ดูขัดหูขัดตา หากมองในด้านของความสวยงามอยู่เหมือนกัน ซึ่งเรื่องนี้เอง BMW ที่เป็นค่ายรถที่ไม่ได้มีส่วนร่วมในการแข่งขัน MotoGP แต่กลับเป็นอีกหนึ่งค่ายรถที่บ้าเรื่อง Aerodynamic มากที่สุด และเป็นแชมป์โลกในการแข่งขัน World Superbike ฤดูกาลล่าสุด ก็น่าจะคิดแบบเดียวกับเรา เพราะพวกเขาได้ทำการจดสิทธิบัตร fairing แบบใหม่ ที่ทำให้รถมอเตอร์ไซค์สามารถใช้ลูกเล่นและความได้เปรียบของ Winglet โดยไม่ต้องติดตั้งมันออกมาให้เกะกะสายตา และรบกวนเส้นสายการออกแบบภายนอก เพราะถ้าเราย้ายไปดูในฝั่งของรถยนต์ เราจะเห็นว่าการสร้างลูกเล่นของ Aerodynamic นั้นไม่ได้มีอยู่แค่การติดตั้งปีกขนาดใหญ่เข้าไปเท่านั้น เพราะเราสามารถสร้างกระแสอากาศที่ส่งผลกับตัวรถเราได้ เพียงแค่การติดตั้ง Gurney Flap หรือ Ducktail Spoiler ที่จะทำการเบี่ยงเบนและควบคุมกระแสของอากาศให้วิ่งไปในทิศทางที่เราต้องการได้ในระดับหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นการทำเพื่อสร้างแรงกดโดยตรง หรือทำขึ้นเพื่อลดแรงดันลบที่ดูดรถของเราจากด้านหลัง แต่การจะติดตั้ง Gurney Flap และ Ducktail Spoiler รอบตัวรถมอเตอร์ไซค์นั้นก็คงจะไม่แก้ปัญหาเรื่องงานออกแบบ BMW จึงเลือกใช้วิธีจัดการกับกระแสของอากาศภายใต้ fairing แทน ซึ่งนี่จะไม่ใช่แค่การสร้าง fairing 2 ชั้นซ้อนกัน และติดปีกขนาดเล็กไว้ด้านใน แบบที่เรามักจะเห็นกันในช่วงที่มีการปรับกติกา Aerodynamic ของ MotoGP ในช่วงเริ่มต้น เพราะวิธีที่พวกเขาเลือกใช้นั้นจะคล้ายกับระบบ ALA ที่ใช้อยู่ในรถยนต์ของ Lamborghini คือจะมีการติดตั้ง Ram Air ไว้ที่ด้านหน้าของตัวรถ หรืออย่างน้อยก็ด้านหน้าของ fairing แต่ละส่วน แล้วลำเลียงอากาศที่เข้ามาผ่านท่อใต้ fairing ก่อนจะปล่อยอากาศออกไปทางด้านหลังในทิศทางที่ต้องการ ยกตัวอย่างเช่น การปล่อยอากาศให้พุ่งออกไปด้านบน ก็จะช่วยสร้างแรงกดตัวรถลงด้านล่าง เหมือนการติดตั้ง Gurney Flap และ Ducktail Spoiler ซึ่ง ram air ที่ว่านี้ก็ไม่จำเป็นต้องมีติดตั้งอยู่แค่ด้านหน้าของตัวรถเท่านั้น เพราะเราสามารถติดตั้งมันไว้ใน fairing ส่วนไหนก็ได้ ไม่ต่างกับปีกของรถแข่ง MotoGP ขอเพียงแค่เรามีพื้นที่ในการเดินท่อลำเลียงอากาศไว้ด้านใน และมีช่องอากาศออกที่ถูกต้อง แต่สิ่งที่เราพูดถึงนี้ก็เป็นเพียงแค่การยกตัวอย่างให้เข้าใจง่ายเพียงเท่านั้น เพราะการทำงานของ Aerodynamic ในชีวิตจริงนั้นมีความซับซ้อนมาก โดยระบบที่ว่านี้ก็สามารถทำงานร่วมกับวาล์วที่ควบคุมด้วยระบบไฟฟ้า ซึ่งจะไปควบคุมการเปิดปิดช่องทางเดินอากาศ เพื่อทำให้ตัวรถสามารถสร้างแรงกดหรือลดแรงกดได้ตามต้องการ แต่การใช้งานจริงก็อาจจะไม่มีการติดตั้งระบบควบคุมไฟฟ้า เนื่องจากมีความซับซ้อนและมีน้ำหนักมาก พื้นที่ที่จำกัดของรถมอเตอร์ไซค์ก็ถือว่าเป็นปัญหาด้วย เพราะแค่การสร้าง fairing ที่มีทั้งช่องอากาศเข้าและออก รวมถึงต้องมีท่อลำเลียงอากาศอยู่ภายในก็ถือว่าซับซ้อนมากแล้ว หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ตามที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย